สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาย้อนเวลากลับไปเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ไปยังค่ายผู้ลี้ภัยสองแห่งในเบรุตตะวันตก ประ ประเทศเลบานอนนะครับ ในคืนวันที่ สิบหก กันยายนในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ขณะที่โลกกำลังหลับไหลอยู่ ในค่ายผู้ลี้ภัย Sabra และก็ Shatila นะครับผม เสียงปืนก็ได้เริ่มดังขึ้นและก็ไม่หยุดเงียบไปถึง สาม วัน สาม คืนเลย เมื่อพอถึงตอนเช้านะครับ ในวันที่ สิบแปด กันยายน สิ่งที่โลกได้รับรู้นะครับ ก็คือศพผู้บริสุทธิ์นับพันที่กองเรี่ยราดตามถนน ตามบ้านเรือน ผู้หญิงเด็ก และก็คนชรา หลายคนถูกทรมานก่อนเสียชีวิต บางครอบครัวถูกสังหารทั้งบ้าน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปไขปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วง หกสิบสอง ชั่วโมงนั้น ใครคือผู้รับผิดชอบ และทำไมเหตุการณ์นี้ก็ยังคงเป็นบาดแผลที่ยังไม่หายในประวัติศาสตร์ตะวันออกกลาง แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เราไปรับฟังกันดีกว่าครับ กับเรื่องราวการสังหารหมู่ในค่าย Sabra และก็ Shatila ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง กันครับผม เรามาเริ่มจากพื้นฐานกันก่อนดีกว่าครับ ทำไมถึงมีค่ายผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในเลบานอน เรื่องมันจะย้อนไปในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่แปด ตอนที่อิสราเอลประกาศตั้งรัฐชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนต้องอพยพหนีออกจากบ้านเกิดนะครับ กระจายไปตามประเทศอาหรับรอบๆ รวมทั้งเลบานอนด้วย ค่าย Sabra และก็ Shatila นะครับ ก็เป็นสองในหลายๆค่ายที่ตั้งขึ้นอยู่ในเบรุต ค่าย Shatila ตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ส่วน Sabra มาที่หลังหน่อยนิดนึงนะครับ แต่ทั้งสองค่ายนี้อยู่ติดกันมาก จนคนมักจะเรียกรวมๆกันว่า Sabra Shatila นั่นเอง ทีนี้นะครับในช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ องค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือ พี แอล โอ ที่นำโดยยาเซอร์ อาราฟัตได้ย้ายฐานปฏิบัติการจากจอร์แดนมาที่เลบานอน และก็ใช้พื้นที่ทางใต้ของเลบานอนเป็นฐานในการโจมตีอิสราเอล แล้วก็นี่แหละครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาครั้งใหญ่ เพราะว่าเลบานอนเองก็กำลังแตกแยกอยู่แล้ว มีกลุ่มคริสเตียน กลุ่มมุสลิม กลุ่มดรูซ และก็ชาวปาเลสไตน์ แล้วก็กลุ่มที่มีกองกำลังติดอาวุธของตัวเองอีก จนมาถึงในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า สงครามกลางเมืองเลบานอนก็ระเบิดขึ้น และมันยิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่ออิสราเอลบุกเลบานอนในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ในปฏิบัติการที่ชื่อว่า Operation Peace of Galilee นะครับ โดยอ้างว่าจะเข้าไปกวาดล้าง พี แอล โอ นั่นเอง จนมาถึงในมิถุนายนในปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ กองทัพอิสราเอลบุกเข้าเลบานอนล้อมกรุงเบรุต แล้วก็พอในช่วงสิงหาคมนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เหมือนกัน ข้อตกลงหยุดยิง พี แอล โอ ตกลงถอนกำลังออกจากเลบานอน และมาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบ กันยายนนะครับ นักรบ พี แอล โอ ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนออกจากเลบานอน จุดสำคัญคือตรงนี้นะครับ หลังจาก พี แอล โอ ออกไปในค่ายผู้ลี้ภัยเหลือแต่พลเรือน ผู้หญิงเด็กคนชราและก็คนพิการ พวกเขาไม่มีอาวุธไม่มีการป้องกันใดๆ และนี่คือภูมิหลังที่ทำให้เข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นถึงน่าสะเทือนใจขนาดนั้นนะครับผม ในในวันที่ สิบสี่ กันยายนในปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ วันที่จะเริ่มเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ Bashir Gemayel นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม ประธานาธิบดีคนใหม่ของเลบานอนที่เพิ่งได้รับเลือกมาเพียงแค่ สาม สัปดาห์ ถูกลอบสังหารด้วยระเบิดที่สำนักงานใหญ่พรรค พาเลกในเบรุตตะวันออก ทีนี้ก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าบาเชเป็นใคร เขาเป็นผู้นำกลุ่มของ Phalangist หรือว่าคาเตปาร์ตี้ กลุ่มติดอาวุธของชาวคริสเตียนมาโรไนท์ที่เป็นพันธมิตรกับอิสราเอล และก็เป็นศัตรูตัวฉกาจของ พี แอล โอ และก็ชาวปาเลสไตน์ การตายของบาเชนะครับ มันเป็นเหมือนจุดชนวนครับ กลุ่ม Phalangist โกรธแค้นมาก พวกเขาโทษชาวปาเลสไตน์ว่าเป็นคนทำ แม้จริงๆแล้วก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดด้วยว่าใครเป็นคนลอบสังหาร จนมาถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ ในวันรุ่งขึ้นกองทัพอิสราเอลนำโดย Ariel Sharon ซึ่งเป็น รัฐมนตรีกลาโหม ตัดสินใจเข้าบึกยุทธบึก เข้ายึดเบรุตตะวันตกทั้งที่ข้อผิดข้อตกลงหยุดยิงที่ทำเอาไว้กันนะครับ โดยพวกเขาอ้างว่าเข้าไปเพื่อรักษาความสงบหลังจากที่ประธานาธิบดีถูกลอบสังหาร แต่จริงๆแล้วนะครับ พวกเขาก็มีแผนอื่นนั่นเอง ในเอกสารที่เปิดเผยภายหลังว่าพบว่าชารอนและก็คณะได้วางแผนให้กลุ่ม Phalangist เข้าไปกวาดล้างค่ายผู้ลี้ภัยโดยอ้างว่าจะเข้าไปจับผู้ก่อการร้าย พี แอล โอ ที่เหลืออยู่ประมาณ สองพัน คน แต่นะครับผมความจริงแล้วนะครับ พี แอล โอ ออกไปหมดแล้วเหลือแต่เพียง พลเรือนในค่ายเท่านั้น ในวันที่ สิบห้า กันยายนในช่วงเย็นนะครับ กองทัพอิสราเอลเริ่มล้อมค่าย Sabra แล้วก็ซาติยานะครับ ซาติยาหรือซาติล่า ผมอ่านชื่อผิดหลายรอบจังเลยเนี่ย ซาติล่า ตั้งจุดสังเกตบนตึกสูงรอบๆ แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือพวกเขาไม่ได้เข้าไปเองนะครับ แต่เปิดทางให้กลุ่ม Phalangist ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เข้าไปในค่ายแทนและแล้วในเวลา หกโมงนะครับ หรือช่วงเย็นในวันนั้นนะครับ เอยของวันที่ สิบหก นะครับ นรกบนดินก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นนั่นเองนะครับผม วันที่ สิบหก กันยายนนะครับ ในช่วงเย็นของวันนั้นกลุ่มติดอาวุธ Phalangist นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนพร้อมอาวุธหนักเข้าสู่ค่าย Sabra แล้วก็ Shatila พวกเขาแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ กระจายเข้าไปตามถนนในต่างๆในค่าย ผู้รอดชีวิตได้เล่าว่าในช่วงแรกพวกเขาเข้ามาแบบเงียบๆ เคาะประตูบ้าน บอกว่าจะมาตรวจค้น แต่พอคนเปิดประตูนะครับ เสียงปืนก็ดังขึ้น ในคืนแรกนั้นมีรายงานจากแพทย์ชาวนอร์เวย์ที่ทำงานในโรงพยาบาลใกล้ค่าย ได้บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่อง และก็เห็นแสงพลุส่องสว่างที่ถูกยิงขึ้นฟ้าจากกองทัพอิสราเอล เพื่อให้แสงสว่างแก่การปฏิบัติการในค่าย พวกเขาฆ่าทุกคนที่เจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใคร ผู้หญิงบางคนถูกข่มขืนก่อนถูกฆ่า เด็กๆถูกฆ่าต่อหน้าพ่อแม่ บางครอบครัวก็ถูกขังไว้ในบ้านแล้วก็โยนระเบิดเข้าไป สิ่งที่น่าโหดร้ายก็คือ กองทัพอิสราเอลที่ล้อมค่ายอยู่ไม่ได้เข้าไปห้ามด้วย แถมยังช่วยอำนวยความสะดวก ยิงพลุส่องสว่าง และไม่ยอมให้ใครหนีออกจากค่าย มีพย- มีพยานนะครับ หลายคนเห็นรถถังอิสราเอลปิดกั้นทางออก คนที่พยายามหนีถูกผลักกลับเข้าไปในค่ายอีก หรือไม่ก็ถูกส่งไปให้ Phalangist จัดการ ดอกเตอร์อามันนะครับ หัวหน้าทีมแพทย์ในค่าย Shatila ได้เล่าว่าเช้าวันที่ สิบเจ็ด กันยายนมีคนมาบอกให้เราอพยพคนไข้ออกจากโรงพยาบาล แต่เมื่อเราได้ออกไปนะครับ พวกเขากลับแบบพาเราไปที่ลานกีฬานะครับ แล้วก็ที่ลานกีฬานั้นก็คือมีศพกองพะเนิน ผู้ชายหลายสิบคนถูกมัดมือไว้ข้างหลัง แล้วก็มีร่องรอยการถูกประหารแบบเป็นระบบ ตลอดวันที่ สิบเจ็ด นะครับ การสังหารยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีรายงานว่ากลุ่ม Phalangist เพิ่มกำลังเข้ามาอีก บางกลุ่มใช้ทั้งมีดขวานเพื่อประหยัดกระสุน นักข่าวต่างชาติเริ่มได้ข่าวแล้วนะครับ แต่กองทัพอิสราเอลปิดกั้นไม่ให้เข้าพื้นที่ บอกว่ามีการปฏิบัติการทางทหารอยู่ และก็ในวันที่ สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ อาเรียลนะครับ ก็ยังคงให้สัมภาษณ์ว่าทุกอย่างเรียบร้อย ไม่มีอะไรผิดปกติในค่าย แต่แล้วในวันที่ สิบแปด กันยายนหลังจาก หกสิบสอง ชั่วโมงของการสังหารหมู่ของกลุ่ม Phalangist ได้ถอนตัวออกจากค่าย และก็เมื่อนักข่าวและคนภายนอกเข้าไปในค่าย สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือต้องทำให้คนทั้งโลกตกตะลึงนั่นเองนะครับผม ในเช้าวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ เจเน็ตนักข่าวสาวชาวอเมริกันที่เป็นหนึ่งในกลุ่มข่าวกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มนักข่าวกลุ่มแรกที่ได้เข้าไปในค่าย เธอได้เขียนว่ากลิ่นแรกที่ได้กลิ่นก็คือกลิ่นของความตาย ศพนับร้อยกระจายอยู่ทั่วถนนในบ้านในซอกมุมต่างๆ ภาพจากค่าย Sabra และก็ Shatila นะครับ กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งทั่วโลก ประมาณแบบการเบื้องต้นนะครับ ผู้เสียชีวิตอยู่ประมาณราวๆ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คน แต่ตัวเลขจริงนะครับ อาจจะสูงถึง สามพันห้าร้อย คนเลย สถิติตัวเลขจากแหล่งต่างๆนะครับ สภากาชาดระหว่างประเทศก็คือ สองพันสี่ร้อย คน กองสืบสวนอิสราเอลก็คือประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คน ข่าวกรองปาเลสไตน์ประมาณ สามพันห้าร้อย คนนะครับ นักข่าวอิสระ Robert Fisk อย่างน้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ ทันทีที่ข่าวแพร่ออกไปนะครับ เกิดการประท้วงขนาดใหญ่ทั่วโลก แม้แต่ในอิสราเอลเองชาวอิสราเอลราวๆ สี่แสน คนออกมาประท้วงที่เทลอาวีนะครับ เรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบ ภายใต้แรงกดดันรัฐบาลอิสราเอลตั้งคณะกรรมการสอบสวนที่เรียกว่า Kahan Commission ใช้เวลาสอบสวนถึง สี่ เดือนนะครับ ผลการสอบสวนออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม โดยระบุว่า Ariel Sharon มีความรับผิดชอบทางอ้อมในฐานะที่รู้แต่ไม่ป้องกัน กองทัพอิสราเอลควรคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดการสังหารหมู่นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็แนะนำให้ชารอนลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม ชารอนลาออกจากรัฐมนตรีกลาโหม แต่ก็ยังเป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งอื่นๆ ที่น่าตกใจอีกนะครับ ในปี สองพันหนึ่ง เขากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนคดีความในศาลนานาชาตินะครับ ไม่มีใครถูกตัดสินจำคุกเลย ผู้นำ Phalangist ที่เข้าร่วมการสังหารครั้งนี้ไม่มีใครถูกดำเนินคดี อิเลียโฮเบกาหัวหน้าหน่วยที่นำการบุกค่ายกลับได้เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลเลบานอนด้วยซ้ำไปอีก จนในปี สองพันหนึ่ง เหมือนกันนะครับ มีการพยายามฟ้องชารอนในประเทศเบลเยียม ภายใต้กฎหมายอาชญากรรมสงคราม แต่คดีก็ถูกยกฟ้องด้วยเหตุผลทางการเมืองและก็กฎหมายนั่นเอง สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ พวกเขาไม่เคยได้รับความเป็นธรรมเลย ไม่มีการชดใช้ ไม่มีการขอโทษอย่างเป็นทางการ มีแต่ความเจ็บปวด เจ็บปวดที่ต้องแบกรับตลอดมาถึง สี่สิบ ปีเลยนะครับผม เอาละครับ เราก็มาถึงการสรุปประเด็นสั้นๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ของ Sabra และก็ Shatila นะครับผม อย่างแรกคือการสังหารหมู่พลเรือนที่ไม่มีอาวุธ ไม่ใช่การปะทะทางการทหาร ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเด็กคนชรา และก็นี่คือ war crime ที่ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการวางแผนและก็มีส่วนร่วมไม่ใช่แค่ Phalangist ที่ลงมือนะครับ แต่ยังมีกองทัพอิสราเอลที่มีส่วนอำนวยความสะดวกปิดล้อมค่ายให้แสงสว่าง แล้วก็ปล่อยให้เกิดเหตุขึ้นไป ความล้มเหลวของกลไกระหว่างประเทศทั้งๆที่มีพยานหลักฐานมากมายนะครับ แต่กลับไม่มีใครถูกลงโทษอย่างจริงจัง ไม่มีความยุติธรรมสำหรับเหยื่อเลย ผลกระทบระยะยาวนะครับ เหตุการณ์นี้ยิ่งซ้ำเติมความขัดแย้งในตะวันออกกลาง สร้างความเกลียดชังที่สืบทอดมาถึงรุ่นสู่รุ่นจนรุ่นลูกรุ่นหลานกันไปนะครับ และก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้สันติภาพยังคงเป็นเรื่องยากในภูมิภาคแห่งนี้ สุดท้ายนะครับ Sabra และก็ Shatila นะครับ สอนให้เราว่าเมื่อโลกเลือกที่จะหันหลังให้นะครับ เมื่อคนที่มีอำนาจเลือกที่จะไม่ปกป้องผู้บริสุทธิ์ โศกนาฏกรรมแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ และก็ที่น่าเศร้าที่ ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยนะครับ ไม่ว่าเป็นที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมานะครับ บอสเนีย หรือว่าอะไรพวกที่ที่ยังมีตามข่าวนะครับผม และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวของ Sabra และก็ Shatila เหตุการณ์ที่ผมว่าเป็นเรื่องราวที่หนักมากๆ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิต เป็นพันเลย แล้วก็ดันมีแบบเป็น ทางการทหารมาของฝั่งอิสราเอลดันช่วยให้มันเกิดเหตุการณ์นี้อีก แล้วก็ยังแบบเป็นการแบบ โจมตีเหมือนกับประชาชนนะ เป็นคนที่ไม่ได้มีแบบทั้งอาวุธทั้งอะไรด้วยนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์แบบ เลวร้ายอีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ทำไมเราที่อยู่ห่างไกลจากตะวันออกกลางถึงต้องมาสนใจเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีความยุติธรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ใดที่หนึ่งบนโลกมันก็ส่งต่อ เหมือนส่งต่อผลของเราทุกคน การที่เรารับรู้และเข้าใจแล้วก็จดจำเหตุการณ์เหล่านี้มันก็คือการป้องกันและก็เรียนรู้ไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเหมือนกันนะครับ ผม ก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดเชื่อชาติไหนย่อมไม่อยากให้มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกใช่ไหมครับผม ก็ เรื่องราวครั้งนี้ก็หามาทางจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในนี้ณที่นี้ด้วยครับ หรือว่ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นนะครับ แต่เชื่อว่าการออกเสียงน่าจะผิดพลาดเยอะ อันนี้ต้องขออภัย ตรงนี้เลยนะครับ ผมบางทีแบบเผลออ่านแบบ แบบตามภาษาอังกฤษที่เขียนตามตัวบ้าง แต่คิดว่าเสียงจริงๆก็อาจจะไม่ได้ออกแบบนั้นก็ได้นะ ผม อาจจะต้องแบบต้องขออภัยตรงเรื่องการออกเสียงด้วยครับในรอบนี้นะครับ ผมก็ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบเรื่องราวคอนเทนต์แนววันนี้มีอะไรวันนี้ในอดีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ ภาพยนตร์หนัง การ์ตูนบางอย่างหรือว่าเพลงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่เรื่องราวอาจจะเรื่องราวพรุ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องราวที่เพื่อนสนใจหรือเป็นเรื่องราวที่เพื่อนชอบก็ได้ครับ หรือเป็นเรื่องราวที่เพื่อนลืมไปแล้วก็ได้นะครับ ผม ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ